รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะคะ มันเห็นสัดส่วนมากขึ้นนะคะ เพราะปกติเป็นคนหุ่นตรง ถ้าใครขี้เกียจลดน้ำหนักก็สามารถมาทำสวยได้ที่นี่ค่ะ สวยจบครบทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อคาร่าค่ะ มาจากออสเตรเลีย ค่ะก็คือดูดเนื้อหลังออกอะค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะคะ มันเห็นสัดส่วนมากขึ้นนะคะ เพราะปกติเป็นคนหุ่นตรง รอบนี้ดูด เอวด้านหน้าค่ะ ช่วงเอวด้านหน้า เพราะว่าอยากให้มันมีความเป็น curve อะค่ะ ให้หุ่นมีความเป็น curve ขึ้นนะคะ พอดีมีเพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วดูจากพวกรีวิวอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ถ้าใครขี้เกียจลดน้ำหนักก็สามารถมาทำสวยได้ที่นี่ค่ะ สวยจบครบทีเดียวค่ะ